สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ จากตอนที่แล้วได้แนะนำถึงเรื่องสีต่างๆให้ผู้ชมได้รับทราบไปแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สำคัญอีกตอนหนึ่งครับจะได้แนะนำถึงเรื่องเครื่องแต่งกายเพิ่มเติมครับ คุณผู้ชมจะได้รู้จักกับเครื่องแต่งกายต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมติดตาม คำหลักที่ครูแนะนำในวันนี้และออกเสียงตามครูด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการผูก ประโยคง่ายๆให้ท่านได้รู้จัก น่าสนใจทีเดียวครับ ว่าแต่ว่าท่านพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญติดตามรายการของเราได้เลยครับ
Baju,
เสื้อ
seluar,
กางเกง
กระโปรง
กระโปรง
Kain sarung,
ผ้าสรง
kain kelubung,
ผ้าคลุมผม
Kasut,
รองเท้า
Selipar,
รองเท้าแตะ
Stoking.
ถุงเท้า
Nasriah nak beli baju apa kata?
Baju kaki sekolah tangan panjang.
Panggil panjang deh. Lepas hari tu, gapo lagi?
Stoking dengan kasut.
Stoking dengan kasut.
Ya.
Tak apalah deh. Lepas tu adik.
Adik beli
Adik nak beli gapo adik?
seluar dengan baju pakai sekolah.
Seluar dengan baju pakai di sekolah juga deh.
Ya, ya.
Ya deh.
ต่อไปเป็นตัวอย่างวลีหรือประโยคค่ะ
Faridah beli baju tangan panok.
ฟาริดะห์ซื้อเสื้อแขนสั้น
Seluar dan kaprong saya harga murah.
กางเกงและกระโปรงชั้นราคาถูก
Aminah pakai kain kelubung cat kuning.
อามีนะห์สวมผ้าคลุมสีเหลือง
Guru pakai stoking dan kasut cat hitam.
ครูสวมถุงเท้าและรองเท้าสีดำ คำว่าปากกาอาจหมายถึงการสวมหรือว่าการใส่ก็ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ คิดว่าคุณผู้ชมคงจะเข้าใจ ในเรื่องของการเรียกชื่อของเครื่องแต่งกายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเครื่องแต่งกายที่จะต้องแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันอีกเพิ่มเติมครับตอนหน้าสิครับ เราจะได้แนะนำเพิ่มเติมครับ สำหรับตอนนี้ ขอให้คุณผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ